ปัจจุบัน ร้านกาแฟ นะครับประเภทคาเฟ่ ประเภท ร้านที่นั่งจิบกาแฟไปด้วย นั่งทำงานไปด้วยเนี่ยเกิดขึ้นมากนะครับมีอยู่ ทุกมุมเมือง ในหาดใหญ่นะครับแล้วก็ มีผู้ใช้บริการเนี่ยกลุ่มใหญ่นะครับลูกค้ากลุ่มใหญ่นะครับที่ต้องการ ร้านกาแฟ แบบที่สามารถนั่งทำงานได้นัดพบปะนัดประชุมนัดพูดคุยกลุ่มเล็ก เล็กกันได้เนี่ย ผมไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับอยู่ ด้านหลังของปั๊มน้ำมันเชล ปั๊มไก่ชนนะครับที่อยู่ หน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หน้าตลาดกลางยางพาราเนี่ยนะครับ ร้านนี้เนี่ยนะครับมีเด็กหนุ่มเป็นเจ้าของร้านนะครับเรียนจบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะวิทยาการจัดการนะครับก็ไปเปิดร้านกาแฟ ใช้ชื่อร้านว่าร้านสเปกออนนะครับผมไปนั่งหลายรอบ นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ไปนั่งกับท่านผู้เชี่ยวชาญ ของกรมวิชาการเกษตรนะครับผู้เชี่ยวชาญทัศทาวิน สรุโนนะครับเมื่อวานก็เห็นน้องเขา ซื้อโกโก้จากเกษตรกร จากชาวบ้าน อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาเรื่องของการใช้วัตถุดิบสนับสนุนการใช้ วัตถุดิบจากผลผลิต ใน ท้องถิ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่น่านั่งแล้วก็เป็นร้านที่ บรรยากาศดีนั่งสบายนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปดูร้านสเปกออน นะครับอยู่ด้านหลัง เข้าทางถนน ติดกับปั๊มไก่ชน หน้ามอนะครับ ไปคุยกับน้องออฟนะครับเจ้าของร้านสเปกออนนะครับเจ้าของร้านกาแฟ ที่น่านั่งอีกร้านหนึ่งนะครับของเมืองหาดใหญ่น้องออฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชางครับ
ครับแนะนำตัวเองนิดนับแนะนำตัวเองนิดนะครับไปไปมาอย่างไรจึงมาเปิดร้านกาแฟ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็ใช้ชื่อว่าสเปกออนได้เนี่ยไปมาอย่างไรเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักหน่อยครับน้องครับ
ได้ครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผม นายเดชาธรใหม่คงครับชื่อเล่นชื่อออฟนะครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ สาขา การจัดการโลจิสติกส์อยู่ในคณะวิทยาการจัดการครับ ก็ด้วย ส่วนตัวแล้วชอบกระบวนการการคิดในการขายในกระบวนการจัดการตั้งแต่ในการเรียนแล้วครับ ก็เลย ก็เลยมีการชอบในกระบวนการขายตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเออจะหาอะไรมาขายในในชีวิตที่เราที่เรากำลังจะเดินเดินไปข้างหน้านะครับ ก็คือเหมือนเราจะจบไปในในมหาวิทยาลัยเราจะทำอะไรดีอะไรครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับ ได้เห็น product หนึ่ง product ณตอนนั้นที่เอ่อเป็นสินค้าที่ยังความนิยมอาจจะยังยังเฉพาะกลุ่ม เช่นกินกาแฟเข้มใช่ไหมครับ มีความหวานมันมีความขม ซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ไม่กินขม ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเออทำไมต้องกินขมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้เปิดประสบการณ์จากร้านกาแฟร้านหนึ่งนะตอนนั้นที่ที่ยังไม่ได้อยู่ในตลาด ซึ่งเป็นกาแฟที่มีรสชาติ
ครับ
มีผลไม้ครับ มีผลไม้ ก็เลยลองศึกษาดูว่าทำไมกาแฟรสชาติถึงมีหลากหลายมากมาย มีมีความพิเศษยังไง ก็เลยลอง search ใน Google มานะครับ แล้วก็ก็เลยเจอว่าเอ๊ะมันมีกาแฟสายพันธุ์นี้ รสชาตินี้ แหล่งปลูกนี้ รสชาตินี้ ก็เลยมีความสนใจครับ ก็เลยอยากอยากลองศึกษา โดยการสมัครงานครับร้านกาแฟโดยโดยเป็นลูกจ้างเขาก่อนนะครับ เพื่อให้เราได้ศึกษากระบวนการเเรียนรู้วิธีการจัดการร้านกาแฟ หรือว่ามีการบริการลูกค้ายังไง เพื่อให้มีความเหมาะสมครับก็เลยศึกษาจากร้านกาแฟครับในประเทศไทยครับ แล้วก็ไปออสเตรเลียครับ เพื่อให้ได้รู้ว่าต่างประเทศเข้าไปถึงไหนแหละ ผมก็เลยไปออสเตรเลียหนึ่งปีครับ เพื่อให้ได้รู้ว่าเราสามารถพัฒนากาแฟไทยหรือพัฒนาสินค้าในประเทศไทยได้ยังไง หรือวัตถุดิบในประเทศไทยได้ยังไง โดยการสร้างมูลค่าจากตัวผมเอง โดยการสร้างมูลค่าจากความความชำนาญหรือประสบการณ์ด้วยตัวผมเองครับ เลยมั่นใจ
ครับ
แล้วก็กลับมาเปิดร้านกาแฟสเปกออนครับ
ครับ
ซึ่งร้านกาแฟสเปกอ่อน
เอ อ
ครับ
เอาเชิญครับ ชื่อร้านสเปกออนนะครับสเปกออนเนี่ยทำไมใช้ชื่อนี้ครับ
ซึ่งสเปกออนผมก็ใช้วิธีการคิดว่าทำไงให้คนไทยครับจำชื่อ branding หรือว่าชื่อชื่อร้านได้ง่าย ผมก็เลยลองว่าเออกาแฟมีมีหลากหลาย มีความต้องการหลากหลาย มีความชอบหลากหลาย ก็เลย เราใช้ทับศัพท์กันครับว่าสเปค อ่ามีมีสเปคก็คือมีความชอบแบบนี้ ก็เลยลอง search ใน Google ว่าสเปค มันคืออะไรครับในภาษาอังกฤษ ก็ คนต่างประเทศคนฝรั่งก็ใช้ว่า specification ครับก็คือมันเป็นคำยาวนะครับ specification แล้วก็ใช้คู่กับคำว่า on ครับ ผมก็เลย
อืม
เอามาทำให้สั้นลงครับก็คือ spec on อ่าก็คือเป็นการทำให้ รู้ถึงความชอบของของผู้บริโภคครับว่าทำไงให้เรา ทำในสิ่งที่เขาชอบได้อ่าทำยังไงให้เรา
ครับ
ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ ให้มากที่สุดแล้วก็ให้เขาชอบที่สุดครับ
ครับ ครับ วันนี้เนี่ยร้านกาแฟสเปกออนนะครับ มีลูกค้าหลากหลาย นะครับพี่ไปนั่งครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยคนก็เต็มทั้ง สามสี่ ชั่วโมงมีทั้งคนทำงาน นักเรียนนักศึกษา คน ที่ เขาเรียกว่า ทำงานเล่นหุ้นเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นหมอเป็นเภสัชอะไรก็ตาม มานั่งที่ร้านเนี่ยเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยสเปกออนเนี่ยถือว่าเป็นร้านกาแฟ ติดอันดับละของหาดใหญ่เนี่ยในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของการขายแล้วก็ดำรงอยู่ได้เนี่ยลูกค้าติดว่าอย่างนั้นเถอะ บอกได้หน่อยไหมว่าทำอย่างไร ร้านกาแฟสเปกออนเนี่ยลูกค้าจึงติดลูกค้าจึงเยอะคนจึงแน่นเรามีอะไรเป็นจุดขายเรามีอะไรเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ครับ
คือต้องต้องบอกก่อนว่าเราขายกาแฟครับพี่แต่ด้วย จุดเด่นหรือว่า core competency ก็คือจุดที่เรามีความแข็งแกร่งก็คือผมหาได้ด้วยด้วยด้วยกระบวนการทำงานครับว่าเราจะทำไงให้รู้สึกรู้สึก อ่าทำให้ทำไงให้ลูกลูกค้ารู้สึกสบายใจครับพี่ คือคำว่าสบายใจหรือว่าอุ่นใจที่อยากจะมาที่ร้านเราก็อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นคนสำคัญของเราเราจะบริการดุจเขาเป็นบุคคลสำคัญนะพี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนสำคัญแล้วก็เป็นคนที่เรา อยากบริการอยากจะทำสิ่งดีๆให้เขาครับในทุกๆวันครับ ประมาณนั้นครับพี่ซึ่งมันมันเป็น
ครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่ง
มันก็ทำให้เกิดความ
ครับ
ยั่งยืนว่าเอ้ยเราก็มีความ สัมพันธ์กับลูกค้าในเชิง เราไม่ได้เป็นแค่ลูกค้าหรือว่าเป็นเป็นคนขายเราเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันมากกว่าเป็นคนในหาดใหญ่คน รู้จักกันเพราะเป็นเมืองที่เล็กๆน่ารักน่ารักผมก็เลยว่าเป็นจุดแข็งที่เราสามารถสร้างให้เกิด ลูกค้าที่กลับ มาซื้อซ้ำได้ครับ
ครับอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความพยายามในการใช้ผลผลิตจากท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกโก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟ เมื่อวานพี่ไปเนี่ย น้องซื้อผงโกโก้นะครับจากชาวบ้านเกษตรกรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเนี่ยเมื่อวานซื้อถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับโลเจ็ดร้อยเนี่ยสองกิโล โลหกร้อยเนี่ยอีกครึ่งกิโล ให้ความสำคัญอย่างไรกับ ผลผลิตจากท้องถิ่นที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นวัตถุดิบของร้านนะครับ
ครับ ต้องบอกก่อนผมจบการจัดการโลจิสติกครับซึ่งกระบวนการจัดการโลจิสติกก็คือการ จัดการตั้งแต่ต้นน้ำครับจนถึงปลายน้ำซึ่งณตอนนี้ผม จัดการปลายน้ำซึ่งเป็นร้านกาแฟพี่แต่ ผมยังขาดกระบวนการจัดการต้นน้ำครับผมก็เลยมีความ สนใจ แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองว่าจะทำยังไงให้เราผูกสัมพันธ์กับต้นน้ำ แล้วก็สร้างประสิทธิสร้างประสิทธิผลในการ สร้างผลิตภัณฑ์ต้นน้ำให้ได้ผมก็เลยทำความรู้จักกับเกษตรกรให้มากขึ้นครับ โดยที่ ติดต่อทางโซเชียล ทาง Facebook ทาง เว็บไซต์อะไรเงี้ยเพื่อให้เราได้รู้จักกับต้นทางได้ใกล้ใกล้ชิดขึ้น ก็ ทำให้เราสามารถควบคุม ปัจจัยคุณภาพครับทำให้เราควบคุมต้นทุนครับเราสามารถสร้างมิตรภาพในเชิงระยะยาวได้ครับ แล้วก็สร้างการต่อรองในในเชิงระยะยาวว่าเราจะทำไงให้ ผลผลิต สามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกัน มาทั้งวินวินก็คือ ผู้บริโภคได้ราคาอย่างเป็นธรรมเกษตรกรหรือว่าคน คนทำต้นทางได้ราคาอย่างเป็นธรรมวินวินซึ่งผมเป็นเป็นปลายเป็นกลางน้ำที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างต้นทางกับปลายทางได้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า จะทำยังไงครับก็เลย ก็แค่ผูกสัมพันธ์ครับในเชิงระยะยาวเอากาแฟหรือว่าเอาผลผลิตจาก ท้องถิ่นมาให้ลูกค้าท้องถิ่นได้ลองครับ ซึ่งการลองมันมันเป็นสิ่งที่ เปิดประสบการณ์ให้กับคนท้องถิ่นเปิด ความต้องการที่อยู่ภายในลูกค้าบางคนเขาไม่เคยลองแบบนี้ครับ เออได้ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบนะ เขาไม่เคยลอง ซึ่งการเริ่มต้นก็คืออยู่ที่เราครับอยู่ที่ตัวร้านกาแฟอยู่ที่ โน้ตฮาวว่าจะทำยังไงให้ลูกค้า รู้ ผลผลิตว่าผลผลิตแบบเนี้ยก็มีนะอะไรไงพี่ ก็ผมก็อยากให้ได้ได้ลองอะไรใหม่ๆให้ลูกค้าได้ลองอะไรใหม่ๆครับพี่
ครับผมนะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ร้านกาแฟนะครับสเปกออนนะครับสุดยอดร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งของเมืองหาดใหญ่นะครับอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปลองดูนะครับด้วย เขาเรียกว่าวัตถุดิบ นะครับที่ดีผ่านการ คัดเลือกผ่านการคัดสรรมาแล้ว ประกอบกับการบริการ ที่ดีนะครับของน้องออฟที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยบริการเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติ เหมือนเพื่อนฝูงใกล้ชิดสนิทสนมไปพบปะไปนั่งพูดคุยกัน บรรยากาศของร้านก็ดีนั่งสบายนะครับอยู่ ด้าน หลัง ปั๊มเชลไก่ชนหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเชิญชวนทุกท่านไปทดลองไปชิม ไปนั่งดูนะครับผมไปนั่งมาแล้วประทับใจทุกครั้งนะครับวันนี้หมดเวลาครับพูดคุยกันขอบคุณน้องออฟนะครับสเปกออนมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยไว้วันหน้ามีโอกาสได้คุยกันอีกครับน้องออฟครับหมดเวลาน้องครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับพี่ชายขอบคุณมากครับคุณพี่ชายครับ
ครับ ครับ
ครับพี่
ครับ